สวัสดีนะครับ คลิปนี้จะพามาอัปเดตนะครับ ต้นแม่แต่ละต้นนะครับ ที่เราจะตัดต้นของเขาไปขยายพันธุ์กันนะครับผมเดี๋ยวอันดับแรกเลยนะครับ ก่อนที่จะไปชมฝากกดติดตามกด subscribe ให้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ มาเรามาเริ่มกันตรงนี้ก่อนนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ ตัดมาชำไว้นะครับผม นี่ครับก็เริ่ม ก็เริ่มแทงตาแล้วนะครับผมเริ่ม เริ่มแทงตาขึ้นมาแล้วนะครับ อี พี รู้สึกว่า อี พี เนี่ยจะแทงตาเร็วมากเลยนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมี พิงสเปซเงินละมาด่างขาวเงินละมาด่างเหลือง ต้นออมมีพาเลโซ แล้วก็มีพลูฉลูนะครับผม มาเรามาเริ่มดูต้นแม่กันเลยนะครับ นี่นะครับผ่านไปหนึ่งอาทิตย์นะครับ ต้นแม่เริ่ม มีตาใหม่แล้วนะครับนี่ อันนี้พาเลโซนะครับ ความจริงไม่อยากตัดเขาหรอกแต่แบบใบเขาออกมาเขียว เลยแบบเออ ตัดดีกว่าเผื่อเขาจะออกมา กลับมาด่างอีกรอบนึง เนี่ยตอนแรกที่ซื้อมาใบเขาด่างแบบนี้เลยนะแล้วเขาก็เริ่มมา เขียว เขียวขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนใบล่าสุดอะคือเขียวเขียวเลย แล้วก็ฝั่งนี้ อันนี้ก็จะเป็นต้นออมนะครับไม่แน่ใจว่าออมอะไรนะครับ นี่นะครับ มีหนึ่งสอง ก็นี่นะครับ อันดับต่อไปนี่ก็จะเป็น อี พี อี พี เนี่ย เขาแตกเขาแทงตาแบบนี้เร็วมากเลย ไอไอตรงใบไอ ไอตรงใบที่ปักชำไปอะ คือบางครั้งเขามีตาขึ้นมาแล้วนะแต่แต่ถ้าแต่พอเราไม่ตัดก็สักพักครับไอตาเนี่ยเขาจะฝ่อไปนะครับเนี่ยเนี่ยขึ้นแบบนี้ครับอันนี้อันนี้คืออันนี้คือต้นเล็กอีกต้นนึงนะครับต้นเนี้ย ต้นนี้ด่างด่างสวยเกรดพรีเมียมกว่าที่อันโน้นนะครับ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเขามีตาขึ้นมาอีกแล้ว แต่พอเราไม่ตัดเราไม่ตัดขยายออกไปอะไอตาเนี้ยก็จะฝ่อไป ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเงินไหลมาด่างขาวนะครับอันนี้ยังไม่เห็นตาเลยนะครับไม่แน่ใจว่าอยู่ในนี้หรือเปล่า แล้วก็ในส่วนตรงนี้เงินไหลมาด่างเหลืองนะครับ เงินไหลมาด่างเหลืองคือตัดเหลือแต่ตอเลยเนาะ ตัดแบบเหลือแต่ตอเลยนี่ก็เริ่มแตกตาใหม่แล้วก็อันนี้ พิงสเปรดนะครับ พิงสเปรด นี่นะครับ ตาใหม่ของเขา ขึ้นเร็วมากเลยนะครับ แล้วก็ ในส่วนของที่ปักชำเอาไว้นะครับผม ไม่เดี๋ยวประมาณอีก หนึ่งถึงสองสัปดาห์ก็ คิดว่าน่าจะออกจำหน่ายได้แล้วนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นต้น อะไรนะนางกวักกวักธรรมดาครับก็เดี๋ยวก็ ก็จะนำ ต้นมอนสเตอร่านะครับอันนี้เพาะจากเมล็ดนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเสน่ห์จันทร์ เสน่ห์จันทร์แดงนะครับผมมีทั้งหมดห้าต้นเดี๋ยวก็จะออกไปจำหน่ายด้วยนะครับแล้วก็เสน่ห์จันทร์แดงตรงนั้นด้วยนะครับผมก็จะประมาณนี้ครับก็มีในส่วนของการจำหน่าย ยิมโนนะครับแบบ ไซส์นี้นะ ไซส์นี้นะไม่นับตัวด่างนะ สี่ต้นยี่สิบนะครับก็ตกต้นละห้าบาทเนาะ นี่ด้วยนะครับไม่นับต้นด่างนะครับ บางตัวก็มีแบบคล้ายๆ แอล บี อยู่นะครับ นี่นะ นี่ตรงนี้ก็ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับสี่ต้นนะครับสี่ต้นยี่สิบนะครับผมใครสนใจก็ทักไปที่แฟนเพจได้หรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาตอบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ